มติ8พรรคร่วมรัฐบาลออกแล้ว ยืนยัน ส่งชื่อ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์โหวตชิงนายก รอบ 2 วันที่ 19 เดือนกรกฎาคมนี้ เพียงคนเดียวยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับการเมืองร้อนของไทย โดยวันที่ 17 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 66 แกนนำ2พรรคเพื่อไทยและก้าวไกลได้นัดหารือกันกับ 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล เพื่อหาข้อยุติในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี รอบ 2 ในวันที่ 19 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 66 นี้ ล่าสุดมติ 8 พรรคร่วมรัฐบาลออกแล้ว ยืนยัน ส่งชื่อ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์โหวตชิงนายก รอบ 2 เพียงคนเดียวทั้งนี้ข้อสรุปแล้ว8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลยืนยันจะเสนอชื่อพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ลงชิงนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวในวันที่ 19 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 66 นี้พร้อมแสดงความมั่นใจได้เสียงเพิ่มขึ้นอีก 10% ซึ่งหากการโหวตรอบ 2 ยังไม่ผ่านอีกก็จะเตรียมให้ทางพรรคเพื่อไทยเสนอแคนดิเดตชิงรอบ 3 โดยนายพิธาแถลงยืนยันภายหลังการประชุมว่า8พรรคร่วมจะเสนอชื่อตนเพียงคนเดียวและจากการประเมินชื่อว่าจะได้เสียงเพิ่มขึ้นอีก 10% คือ 340 ขีดกลาง 350 เสียงถ้าครั้งที่ 2 นี้ไม่ผ่านจะเปิดทางให้พรรคอันดับ 2 คือเพื่อไทยเสนอชื่อแคนดิเดตนายกในครั้งที่ 3โดยนายพิธาเผยต่อไปว่าส่วนตัวไม่ได้กังวลที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาในวันที่ 19 เดือนกรกฎาคมนี้ว่าจะรับหรือไม่รับวินิจฉัยเรื่องคุณสมบัติเพราะไม่ว่าผลออกมาเป็นอย่างไรก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี